กระทรวงวัฒนธรรม โดยศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายทางสังคมภาคส่วนต่างๆ ขยายผลการขับเคลื่อนคุณธรรม ตามแนวทางแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2559 ถึง 2564 สู่การปฏิบัติผ่านกระบวนการขับเคลื่อนคุณธรรมเชิงพื้นที่จังหวัด ส่งเสริมคุณธรรมนำร่องในปี 2563 จำนวน 4 จังหวัด ครอบคลุม 4 ภูมิภาค ได้แก่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อพัฒนาสู่เป้าหมายการเป็นจังหวัดคุณธรรมต่อเนื่อง 3 ปี ปีที่ 1 มุ่งเน้นการเชื่อมโยงเครือข่าย สร้างการมีส่วนร่วม กำหนดอัตลักษณ์คุณธรรมของภาคจังหวัด จะทำแนวทางและตั้งกลไกการขับเคลื่อน ปีที่ 2 เน้นการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมในทุกเครือข่าย ปีที่ 3 ถอดบทเรียนเพื่อยกระดับเป็นแหล่งเรียนรู้และขยายผลจังหวัดอื่นๆต่อไป ในปี 2563 จังหวัดเชียงราย นำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและภาคีเครือข่าย ได้เริ่มต้นขับเคลื่อน
สิ่งที่เราขับเคลื่อนก็คือปัญหาที่เราอยากจะแก้ ความดีที่เราอยากจะทำกว่าจะมาเป็นชุมชนคุณธรรม เกิดจากความสามัคคี ความมีวินัยของคนในชุมชนทำให้ชุมชนมีความมั่นคง เกิดความมั่งคั่ง และส่งผลถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบต่อไป
จากการเชื่อมโยงเครือข่ายทางสังคม สร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อค้นหาข้อมูล สถานการณ์ ต้นทุนคุณธรรมในพื้นที่ มีการทำบันทึกความร่วมมือด้านวิชาการ สนับสนุนการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม กับสถาบันการศึกษา 5 องค์กร การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อหาแนวทางการขับเคลื่อน และแก้ไขปัญหาร่วมกันของแต่ละเครือข่าย การพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่าย ผ่านการอบรมวิทยากร ส่งเสริมคุณธรรม 2 รุ่นจำนวนกว่า 200 คน เกิดการจัดตั้งกลไกคณะทำงานในแต่ละเครือข่าย 13 เครือข่ายได้แก่ เครือข่ายด้านศาสนา เครือข่ายชุมชนคุณธรรม เครือข่ายเกษตรคุณธรรม เครือข่ายเด็กและเยาวชนคุณธรรม เครือข่ายท้องถิ่นคุณธรรม เครือข่ายศิลปินพื้นบ้านคุณธรรม เครือข่ายสถานศึกษาคุณธรรม เครือข่ายส่วนราชการคุณธรรม เครือข่ายอำเภอคุณธรรม เครือข่ายสาธารณสุขคุณธรรม เครือข่ายสื่อคุณธรรม เครือข่ายประชาสังคมคุณธรรม เครือข่ายธุรกิจคุณธรรม นำสู่การประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในงานสมัชชาคุณธรรมจังหวัดเชียงราย จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเชียงรายเมืองแห่งคุณธรรม นำพาประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ณ จังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงรายเนี่ยเรามีลักษณะพิเศษก็คือเป็นเมืองชายแดนนะครับในการขับเคลื่อนสถานการณ์คุณธรรม ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองชายแดนเนี่ยแต่ก็มีเครือข่ายคุณธรรมเนี่ยจำนวนมากนะครับ
มีองค์กรเครือข่ายทางสังคม 13 เครือข่าย ร่วมประกาศเจตนารมณ์ความร่วมมือ 213 หน่วยงาน ผู้เข้าร่วมงานจากทุกภาคส่วน 575 คน หน่วยงานร่วมจัดแสดงผลงานการส่งเสริมคุณธรรม 47 หน่วยงาน ได้ข้อสรุปที่จะขับเคลื่อนคุณธรรมเป้าหมาย เชิงพฤติกรรม ที่เป็นอัตลักษณ์คุณธรรมร่วมของจังหวัดเชียงรายได้แก่ สร้างจิตสำนึกส่วนรวมต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม ร่วมแก้ปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงในเด็กและเยาวชน สร้างวินัยจราจร และคุณธรรมเป้าหมายตามบริบทของหน่วยงาน นอกจากนี้ยังได้ถอดบทเรียนชุมชน หน่วยงานองค์กรต้นแบบด้านคุณธรรมที่เข้าร่วมกระบวนการและดำเนินการเป็นรูปธรรมในรูปแบบวิดิทัศน์ เพื่อเป็นตัวอย่างในการเผยแพร่ขยายผล 14 กรณีตัวอย่าง ผลสำเร็จของการขับเคลื่อนจังหวัดส่งเสริมคุณธรรมในปีแรก ชุมชน องค์กร หน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดเกิดความตื่นตัว ลุกขึ้นมาแสดงพลังความร่วมมือ พร้อมที่จะขับเคลื่อนคุณธรรม ทั้งในองค์กร และสนับสนุนการขับเคลื่อนคุณธรรมให้บรรลุเป้าหมาย ประชาชนมีพฤติกรรมที่สะท้อนคุณธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัด สู่การเป็นจังหวัดคุณธรรมต่อไป ในปี 2564 ศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน ได้สนับสนุนขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมต่อเนื่อง เป็นปีที่ 2 เพื่อพัฒนาให้เกิดจังหวัดคุณธรรมต้นแบบด้วยหลากหลายวิธีการได้แก่ การพัฒนาศักยภาพแกนนำผ่านหลักสูตรอบรมการจัดการความรู้ KM เพื่อขับเคลื่อนคุณธรรมเชิงพื้นที่ 1 รุ่น และหลักสูตรการอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำวิทยากรส่งเสริมคุณธรรมจำนวน 2 รุ่น ด้านการวิจัยติดตามประเมินผล ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ดำเนินโครงการสำรวจต้นทุนชีวิต เด็กและเยาวชนพื้นที่ภาคเหนือ และโครงการวิจัยเรื่อง ชุดแผนงานครอบครัวไทย ไร้ความรุนแรงในจังหวัดเชียงราย ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย พัฒนาระบบสนับสนุนการขับเคลื่อนวิชาการของจังหวัดคุณธรรม จัดทำฐานข้อมูลกลาง องค์กรและเครือข่ายที่มาร่วมประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนเชียงรายให้เป็นจังหวัดคุณธรรมจำนวน 213 แห่ง การประเมินตนเองขององค์กรคุณธรรม 3 ระดับ ตามเกณฑ์คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ และถอดบทเรียนกรณีองค์กรคุณธรรม ที่นำมิติสมัชชาคุณธรรมไปสู่การปฏิบัติ การขับเคลื่อนกลไกในพื้นที่ ได้หนุนเสริมให้เกิดเวทีหารือกลไก 13 เครือข่ายทางสังคม สร้างกลไกกระตุ้นติดตาม เสริมพลังเครือข่ายในการขับเคลื่อนกิจกรรมของกลุ่มเครือข่าย โดยนำประกาศเจตนารมณ์สู่การปฏิบัติในระดับองค์กร เครือข่าย จังหวัด สื่อสารรณรงค์ประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม และจัดสมัชชาคุณธรรม และตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดเชียงราย เพื่อแชร์ โชว์ เชื่อมความดี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสื่อสารต่างๆ ดังนี้ จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนคุณธรรมของจังหวัดเชียงราย สลับใช้เผยแพร่ทางออนไลน์ พร้อมทั้งดำเนินการติดตั้งในสถานที่ที่เหมาะสม จัดทำและเผยแพร่อินโฟกราฟิก ประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนคุณธรรมของจังหวัดเชียงราย จัดทำและเผยแพร่สปอตรณรงค์ประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนคุณธรรมของจังหวัดเชียงราย ทางภาคภาษากลาง และภาคภาษาถิ่น จัดทำและเผยแพร่คลิปรณรงค์การขับเคลื่อนคุณธรรมของจังหวัดเชียงราย จัดทำคลิปที่ส่งเสริมคุณธรรม เสริมสร้างกำลังใจในสถานการณ์โควิด -19 จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม เปิดบ้านคุณธรรมในรูปแบบไฮบริดออนไลน์ มีการประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนให้เข้าร่วมกิจกรรม เปิดบ้านคุณธรรมดังนี้ จะทำและเผยแพร่สปอตประชาสัมพันธ์ จะทำและเผยแพร่อินโฟกราฟิกประชาสัมพันธ์ จะทำป้ายเปิดบ้านคุณธรรม ถ่ายทอดสดกิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรมจำนวน 2 ครั้ง ผ่านทาง Facebook สำนักงานวัฒนธรรมเชียงราย ครั้งที่ 1 วันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน 2564 ณ บ้านสันทางหลวง ตำบลจันจ้วใต้ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย โดยได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายวุฒิชัย สาวโกมุต เป็นประธานในพิธีเปิด ครั้งที่ 2 วันพุธที่ 30 มิถุนายน 2564 ณ ไร่รื่นรม ตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย โดยได้รับเกียรติจากท่านปลัดจังหวัดเชียงราย นายประเสริฐจิตพีชีพ เป็นประธานในพิธีเปิด การจัดงานสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดเชียงราย เป็นการจัดงานในรูปแบบไฮบริดออนไลน์ ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ศูนย์คุณธรรม Moral Center Thailand และระบบ Zoom ภายใต้แนวคิดเชียงรายเมืองคุณธรรม ร่วมสร้างจิตสำนึกดี สิ่งแวดล้อมดี มีวินัย ใส่ใจส่วนรวม มีกิจกรรมสำคัญดังนี้ กิจกรรมในวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ช่วงเช้า เป็นการจัดงานณห้องประชุมชัยนารายณ์ โรงแรมชัยนารายณ์ ริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยมีการเปิดงานโดยท่านวีระโรจน์พจนรัตน์ ประธานกรรมการศูนย์คุณธรรม และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม จากนั้นเป็นการมอบนโยบายการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม โดยท่านประจนปัสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ลำดับถัดมา นายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้มอบนโยบายการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 ปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2565 จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษส่งเสริมคุณธรรมแบบวิถีใหม่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดล ทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน จากนั้นเป็นการแสดงพลังภาคีเครือข่าย และมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เหลียวหลังแลหน้า การขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม New Moral New Normal และมีการนำเสนอกรณีตัวอย่าง ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ผ่านนิทรรศการมีชีวิต ช่วงบ่ายเป็นการถ่ายทอดกิจกรรม ตลาดนัดคุณธรรม ชม แชร์ เชียร์ นำเสนอกรณีตัวอย่างความสำเร็จในการขับเคลื่อนคุณธรรมของเครือข่าย เด็กและเยาวชนคุณธรรม และเครือข่ายสถานศึกษาคุณธรรมในจังหวัดเชียงราย กิจกรรมในวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 เป็นการถ่ายทอดสดกิจกรรม ตลาดนัดคุณธรรม ชม แชร์ เชียร์ ของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาสังคม โดยชมรมคนดีศรีเชียงราย และเครือข่ายชุมชนคุณธรรม ที่บูรณาการความร่วมมือกับเครือข่ายศาสนา และเครือข่ายศิลปินพื้นบ้านคุณธรรมในจังหวัดเชียงราย กิจกรรมในวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 เป็นการถ่ายทอดกิจกรรม ตลาดนัดคุณธรรม ชม แชร์ เชียร์ ของเครือข่ายธุรกิจคุณธรรม และเครือข่ายภาคประชาสังคมคุณธรรม โดยเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุวัดหัวฝาย และภาคีเครือข่ายในจังหวัดเชียงราย ทั้งนี้มีเป้าหมายการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมในปีที่ 2 คือ 1. ทุกภาคส่วนเกิดการขับเคลื่อนคุณธรรมภาพรวมทั้งจังหวัดตามคุณธรรมเป้าหมาย 2. บรรจุการขับเคลื่อนคุณธรรมในยุทธศาสตร์จังหวัด 3. เกิดกลไกขับเคลื่อนและกลไกการติดตามขยายผลอย่างเป็นระบบ 4. มีเครื่องมือองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนของแต่ละเครือข่ายอย่างเป็นรูปธรรม 5. เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่มเครือข่าย และระหว่างกลุ่มเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง และมุ่งสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้องค์กรชุมชนต้นแบบ เกิดองค์ความรู้การเชื่อมโยงองค์กรเครือข่ายทางสังคม 13 เครือข่าย เพื่อเผยแพร่ขยายผลแก่จังหวัดอื่นๆ ในปีที่ 3 ต่อไป